กระแสความฮือฮาของแว่น Apple Vision Pro นะครับทำให้ สาม บริษัทนี้อยู่กับที่ไม่ได้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Samsung Qualcomm และ Google เตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่เร็วๆนี้ชื่อว่าแว่น Samsung Galaxy Glasses จริงๆ Samsung เคยทำแว่น VR นานแล้วนะฮะ Google ก็เคยทำ Google Glass นะฮะซึ่งเป็นแว่นที่ทันสมัยมากๆตอนนั้น แต่ว่า เหมือนเหมือนแบบไปกักตัวเองอะนะ ตอนแรกทุกคนฮือฮาอยากจะได้มากเลยนะ ราคา ห้าหมื่น ด้วยนะจำได้ไหมฮะ Google Glass สมัยก่อน ราคา ห้าหมื่น บาท ทุกคนอยากได้มาก ทุกคนยินดีที่จะซื้อ แต่ Google ดันบอกว่าต้องขอทดสอบให้เป็น Developer ก่อนถึงจะมีสิทธิ์ซื้อ มีคนแค่ประมาณ สองพัน คนหรือ สองหมื่น คนผมจำไม่ได้ ได้สิทธิ์ซื้อล็อตแรก แล้วหลังจากนั้นก็ผ่านมาอีก สอง ปี จนกระทั่งถึงวันที่ Google บอกว่าเราจะขายให้ทุกคนแล้ว ตอนนั้นคือทุกคนหายอยากแล้ว Qualcomm ก็เหมือนกันครับ ท่านโลกจะไปวงการนี้นะฮะ Qualcomm ก็อยากจะผลิตชิปด้วยเช่นกัน จึงเกิดความร่วมมือกันครับ ระหว่าง สาม บริษัทนี้นะครับ ในกระแสความแรงของ Apple Vision Pro ที่เกิดขึ้นตอนนี้ ผมอ่านเป็นข่าวต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะ ที่คุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขามา แบบสกัดดาวรุ่งนะฮะ Samsung จับมือกันกับ Qualcomm แล้วก็ Google นะครับ เตรียมพัฒนาแว่นนะครับ ตอนนี้แหมแพลตฟอร์มมันสับสนมากๆนะเราไม่รู้จะเรียกว่าแว่น เอ อาร์ วี อาร์ หรือว่า เอ็ม อาร์ Mixed Reality เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า Samsung กับ Qualcomm และ Google กำลังจะนิยามศัพท์ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ เรียกว่า เอ็กซ์ อาร์ Extended Reality ก็คือ ขยายความจริงให้เหนือกว่าความจริงขึ้นไปอีก นี่ไอ้ดูเท่ดีนะ สรุปแล้วเนี่ยยังไงก็ได้นะวงการนี้ช่วยไปสรุปกันทีเดียวเลยว่าคุณจะเลิกเรียก เอ อาร์ วี อาร์ เอ็ม อาร์ แล้วคุณจะเรียกเป็น เอ็กซ์ อาร์ อันเดียวไหม เวลาผมอ่านข่าวผมจะได้อ่านข่าวง่ายขึ้นหน่อย <laughs> ช่วยช่วยไปนั่งประชุมกันแล้วสรุปมาให้หน่อยได้ไหมนะ ขอเถอะเรื่องนี้นะครับ ความร่วมมือนี้นะครับจะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ทาง Google นะครับ จะรับผิดชอบในการออกแบบระบบปฏิบัติการสำหรับแว่นแบบนี้โดยเฉพาะ ซึ่งแน่นอนนะ Google ก็มองการไกลว่าถ้ากระแสมันได้อ่าถ้า Apple Vision Pro เนี่ยมันจุดกระแสขึ้นจริงๆ มีคนทำแว่นนู่นนี่ออกมาเยอะแยะเลยนะครับ บริษัทโรงงานหรือว่าแบรนด์ผู้ผลิตจากประเทศจีนเนี่ยหลายๆเจ้าก็อาจจะผลิตแว่นออกมานะฮะผมเชื่อว่าตอนนี้ในห้องแลบของหลายๆบริษัทในจีน เตรียม Copy Apple Vision Pro แล้วนะครับ ฟีเจอร์อาจจะไม่เหมือนนะฮะ โอ เอส อาจจะไม่ดีเท่าแต่ราคาถูกกว่าแน่นอน หลักหลักหมื่นนะฮะหลักหมื่นถึงแบบไม่ไม่เกินไม่เกินครึ่งแสนด้วยซ้ำนะผมว่าแว่น ล็อตแรกๆน่าจะออกมา สามสี่ หมื่นบาท แล้วก็แบบมีดูหนังฟังเพลงได้อย่างน้อย <laughs> นะฮะเล่นกงเล่นเกมได้นะฮะอย่างน้อยๆ ถ้า Google มี โอ เอส ที่จะ support ตรงนี้ Google ก็สามารถจัดการกับแบรนด์ต่างๆได้อ่าก็เหมือนมี Android เพิ่มขึ้นมาอีกสาขาหนึ่ง ก็ถือว่าดีนะครับ Qualcomm ก็เหมือนกันครับ Qualcomm ก็บอกว่าเราจะรับผิดชอบในการผลิตชิป ชิปประมวลผลสำหรับตัวนี้ถ้าจะต้องใช้องค์ประกอบอะไรบ้าง ใช้สมรรถนะระดับไหน Qualcomm ก็จะพัฒนาชิปตัวนั้นให้เหมาะสม ส่วน Samsung ก็จะรับผิดชอบในการผลิตตัว Product ชุดแรกนี้ออกมา Samsung ก็จะดีไซน์ตัวแว่นนะครับ ซึ่งผมดีใจมากๆ ผมพูดไว้ในคลิปที่แล้วว่า แว่นแบบ VR เนี่ยนะขอเรียก VR แล้วกัน <laughs> แว่นแบบ เอ็กซ์ อาร์ หรือ VR เนี่ยนะฮะมันจะไม่เกิดเพราะว่ามันใส่ในชีวิตประจำวันไม่ได้ มันเหมือนแว่นอันใหญ่ๆเทอะทะเทอะทะเหมือนแว่นดำน้ำเหมือนแว่นเจ๊ไฝผัดกับข้าวอะไรเงี้ยนะฮะมันไม่ work มันต้องเป็นรูปทรงแว่นแบบปกติ แล้วคุณผู้ชมมาดูสิครับแว่นที่ Samsung กำลังออกแบบอยู่ตอนนี้นะครับเขาจะตั้งชื่อว่า Galaxy Glasses นะฮะ Galaxy Glass เนี่ยโอ้โหเป็นไงดูสิมันทรงเหมือนแว่นธรรมดาเลยมันอาจจะมีขอบหนาหน่อยเพราะมันต้องหาที่ไว้พวกแผงวงจร พวกเลนส์กล้องนะครับแล้วบวกกับเรื่องของการแสดงผลบนจอที่จะเป็น transparent นะครับตัวจอตัวแว่นตัวกระจกก็อาจจะหนาหน่อยขาก็อาจจะหนาหน่อยต้องหาที่ใส่แบตเตอรี่นะครับแต่พอมันเป็นแว่นทรงปกติที่เราใส่ได้เดินเหินในชีวิตประจำวันได้แว่นแบบนี้แหละที่จะแจ้งเกิดนะครับรูปทรงดีมากนะครับแล้วก็ทฤษฎีของ Samsung ที่เรียกว่า Extended Reality ก็ดูดีเลยทีเดียว มันคือการขยายความจริงให้ยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปนะฮะ สเปคยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้นะฮะ Samsung ก็พยายามที่จะดีไซน์แว่นตัวนี้ออกมาก่อน แล้วออกมาเป็นข่าวก่อน สเปคยังไม่มีอะไรหลุดออกมานะครับ เป็นแค่แผนความร่วมมือของ สาม บริษัทนี้เท่านั้นนะครับ จริงๆ เรื่องนี้มีการคุยกันตั้งแต่งาน Google ไอ โอ สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่าจะมีแว่นแบบนี้ออกมา แต่เหมือนแบบคุยเงียบๆ รอดูท่าทีของ Apple Vision Pro ก่อนนะครับ และ Apple เปิดมาเนี่ยก็ฮือฮานะฮะสร้างกระแสไปทั่วโลก ปลุกวงการแว่นขึ้นมา โอ้โห ผมดีใจนะ คนทำงานด้านกราฟิกด้าน VR คนทำงานด้านสภาพแวดล้อม Virtual อะไรเงี้ยหรือว่าคนที่ทำ Augmented Reality เนี่ยได้มีงานทำได้คึกคักกันอีกแน่นอนนะครับ หรือรวมไปถึงคนที่เริ่มต้นโปรเจกต์กับ Meta ไปแล้ว แล้วก็กำลังตกงานอยู่ <laughs> ก็จะได้กลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอดูครับว่ากระแสนี้จะจุดไปได้นานแค่ไหนนะฮะ แล้วจะกลับมาเป็นสิ่งที่ gadget ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่ในหน้าเราอยู่ตลอดเวลาจะเป็น device ชนิดใหม่ของโลกในทศวรรษข้างหน้านี้หรือไม่ต้องรอดูกันครับ มีเรื่องรบกวนสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าผมมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะทำคอนเทนต์เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ ไอ ที ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ นั่นก็คือฉลาดเลือกครับ ฉลาดเลือกมีทั้งเว็บไซต์ มีทั้ง Facebook Page และมีทั้ง YouTube Channel ด้วยนะครับ เราทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อสิ่งต่างๆ ให้คุณเลือกซื้ออย่างชาญฉลาด ให้คุณได้เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังจะเสียเงินจ่ายเพื่อมันได้อย่างเต็มที่นะครับ เป็นเว็บไซต์และเป็นช่องทางคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆ อยากให้คุณผู้ชมล้ำหน้าโชว์ทุกท่านนะครับ ติดตามชมชอบพี่หลามนะครับ แวะเข้าไปดูฉลาดเลือกด้วยทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ เข้าไป Subscribe YouTube ดูคลิป เข้าไปดู Facebook เข้าไปดูเว็บไซต์ด้วยนะครับ ฝากฉลาดเลือกด้วยนะครับ เข้าไปกด sub กัน